มาก็จิมาตอบคอมเมนต์ผู้นี้เนาะ มันบ่แม่นแต่ผู้เดียวนี่เด้อ มันมีอยู่สองสามคนในคอมเมนต์ มันหลังจากที่ค่อยลงคลิปที่ว่าค่อยว่าค่อยมักประเทศไทยหั้นนะ ประเทศไทยมันมีหยังดีเพิ่นว่า แล้วผู้นี้ก็คอมเมนต์ว่า อันบอกเขาแน่ว่าไทยบ่ดี แม่นอีหยังว่าเขาบ่ดี พวกเจ้าหันไปอยู่ไสมา เจ้าบ่เห็นซะบ่ เฮือนเจ้าบ่ได้มีโทรทัศน์บ่ เจ้าหากะเปิดอันหากะเปิด Facebook เล่นมาบ่ จึงบ่บ่เห็น จึงบ่บ่ฮู้นะ พวกเขาดีหลายได้ อันนี้บ่แม่นข้อยย้อง อันนี้ตัวจริงล้วนๆเด้อ พวกเขาดีหลาย ดีจนบ่ฮู้ว่าจิดีจั่งใด ล่าสุดนี่ เบิ่งไหม รัฐบาลลาวหั้นไปขอกู้ยืมเงินนำเขานะ แต่ว่า หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท เขาก็ยังให้ยืม ความเข้าใจดีนะ แม่นแต่โตเจ้าเองนะ คนที่คอมเมนต์นี่ เจ้าน่ะไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยนะ เป็นรอปอภอ เขาเปิดโอกาสให้เจ้านะ ได้ไปหาเงินหาคำอยู่นั่น บ่ว่าแต่เจ้า มันมีลูกมีหลานเจ้าอีก ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งไทย แล้วก็มีคนอื่นที่เขาเปิดรับ ที่ให้โอกาสได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยหั้นนะ ว่าหยังว่าเขาบ่ดี แม่นอีหยังคือพวกเจ้าคือบ่เห็นความดีของเขา บ่เห็นซะบ่ เวลามีปัญหาทุกอย่าง คนที่มายื่นมือช่วยหั้นนะ ก็เป็นพวกเขาได้ ก็เป็นพี่น้องทางฝั่งไทย เป็นทางฝั่งไทยได้ เขายื่นมือมาช่วยนะ พอแต่ว่าเขาได้ยินข่าวว่าประเทศลาวหั้นเดือดร้อน บ่ว่าแต่ว่าเวลาน้ำท่วมเนาะ พวกเขาก็ฟ้าวเอาเครื่องนุ่งห่ม ฟ้าวเอาของกิน ฟ้าวเอาเหือ ฟ้าวเอาเหือเอาแฮงของเขานะ อดหลับอดนอนมาช่วยขนเครื่องมาช่วยพี่น้องบางพื้นที่หั้น เวลาเขื่อนแตกน่ะนะ ทางอาสาฝั่งไทยเขาก็ฟ้าวมาให้ความช่วยเหลือ เอาข้าวเอาของ เอาของกินของอยู่มาฝากมาต้อน มาช่วยเหลือ เอาเหือเอาแฮงงานที่อดหลับอดนอนมาช่วยเหลือ อันอีหยังคือเจ้าบ่เห็นความดีของเขา เขาดีส่ำนี้แล้วเจ้าสิเอาดีส่ำใด มันต่างกับบ้านอ้ายเมืองน้องที่พวกเอิ้นเขาที่พวกเจ้าไปเอิ้นเขาได้ ข้อยบ่เห็นนะว่าพวกอันเขามาช่วยเหลือพวกเจ้าแนวใด แฮ่งล่าสุดนี่ ที่มีการผ่าตัดในกรุงเทพ มีเด็กน้อยที่ต้องไปผ่าตัดด่วนอยู่กรุงเทพ เขาก็อำนวยความสะดวกให้ คำว่าเขามีน้ำใจนะ น้ำใจพวกเขานี่มันล้นเหลือได้ข้อยสิบอกให้ แล้วก็คนลาวครึ่งประเทศนี่นะ บอกเลยว่าไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยนั่นนะ เขาก็เปิดรับเปิด เปิดอกเปิดใจต้อนรับพวกเจ้านะ เจ้ายังบ่เห็นซะบ่ อะหยังคือว่าบ่เห็นอันน้ำใจเขาให้ อีหยังคือว่าไปว่าเขาบ่ดี ความดีของเขานะ มีหลายจนบ่มีบ่อนติ บ่มีบ่อนใบ้พู้นใด สำหรับข้อยนะ และก็สองแม่น้ำโขงที่ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวหั้น เขาฮักแพงกันคือบ้านอ้ายเมืองน้อง เขาไปมาหาสู่กัน เขาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกัน เจ้าเอาสินค้ามาขายกับข้อย ข้อยเอาสินค้าไปขายกับเจ้า พี้ ความดีของเขา ความมีน้ำใจของเขา แล้วเขาก็เปิดอันด่านให้มาเที่ยวงานนครพนม แล้วก็แล้วเขาลาวก็เปิดให้เขาไปเที่ยวอันเวียงจันทน์บ่ต่างๆเอย เจ้าซัพพอร์ตข้อย ข้อยซัพพอร์ตเจ้า เจ้าไปอยู่ไสคือว่าบ่เห็น